เมืองหลวง มีคนลาดตระเวนตั้งเยอะตั้งแยะ การป้องกันที่นี่ถือว่าเข้มงวดอย่างมาก ก็หมายความว่าที่นี่อาจจะมีคนของลัทธิศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้วยสินะ แต่เราเองก็หาข้อมูลมาสักระยะ แล้วก็ยังมีข่าวลือเกี่ยวกับนักบุญอีกด้วย
ซื้อผลไม้ไหมครับ
มันมีแต่เรื่องแปลกๆ หา
เฮ้ย ดูดิ ตอนนี้มีการจัดอันดับกันอีกแล้วอ่ะ
อันดับทีมในเมืองหลวงอย่างนั้นหรอ ผู้ชายคนนั้นมันพัฒนาขึ้นไปอีกแล้ว ไอ้หมอนี่ท่าทางจะเก่งน่าดูเลยสินะ ต้องรีบหาเบาะแสเพิ่มเติม ไม่อย่างนั้น การแก้แค้นล้มเหลวแน่ๆ
ฮ่าฮ่าฮ่าเอาละเอาละมื้อนี้เดี๋ยวฉันเลี้ยงเองพวกนาย
เสียงที่มันคุ้นเคย <laughs> เราได้เจอกันอีกแล้วสินะท่านหัวหน้า
คราวนี้พวกเรามาเฉลิมฉลองให้กับท่านหัวหน้ากับท่านเทพธิดากันดีกว่า เพราะว่าถ้าหากไม่มีท่านทั้งสอง ไม่งั้นเมืองของพวกเราก็อาจจะแย่กว่านี้เลยก็ได้
นายน่ะจริงจังมากเกินไปแล้ว กอบบินฉันฆ่ามันไม่ลงหรอกนะ กับสัตว์ชั้นต่ำแบบนั้นน่ะ
พูดจาอะไรของแกวะ คุยโวมากเกินไปแล้วมั้ง ไอ้บ้านี่พูดจาอะไรมันระวังหน่อยสิวะ ล่าสุดได้มีข่าวลือเกี่ยวกับมังกรกำลังที่จะมาโจมตีในเมืองนี้
มังกร
หากพวกนายมีความสามารถที่จะมาทะเลาะกันตรงนี้แล้วก็ไปเตรียมตัวจัดการดีกว่าไหม มังกรชั่วร้ายโจมตีเมืองหลวงอย่างนั้นเหรอ เรื่องมันเลวร้ายตั้งขนาดนี้ ฉันว่าพวกเราควรรีบจัดเตรียมกำลังคนดีกว่ามั้ง ถึงแม้ว่าที่นี่จะมีนักผจญภัยตั้งมากมาย แต่มังกรชั่วร้ายมันแข็งแกร่งมากเกินไป
มังกรชั่วร้ายโจมตีมือ โอกาสมาถึงแล้วสินะ
ลัทธิศักดิ์สิทธิ์ของเรา รอบนี้นักดาบในตำนานจะร่วมสังหารมังกรกับเราด้วย ดังนั้นเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องส่งคนไปเพิ่มเลย อะไรนะ นักดาบในตำนานจะร่วมด้วยอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่มีอะไรต้องเป็นกังวลแล้ว ในเมื่อฝั่งเรามีทั้งเทพธิดา มีทั้งหัวหน้า และมีนักดาบในตำนาน วันนี้ที่ฉันเชิญพวกนายมา คือการดื่มและฉันจะเลี้ยงให้สำหรับความสำเร็จในอนาคตอันใกล้ ในการปราบมังกรยังไงล่ะ นี่นายน่ะทำไมถึงไม่มาดื่มด้วยกันหน่อยล่ะ
เรื่องนั้นไม่ต้องก็ได้ เพราะในอนาคตเดี๋ยวเราก็ได้เจอกันอีก
อะไรของมัน ท่านครับ เร็วๆนี้มังกรกำลังที่จะเข้ามาในเมืองแล้ว ขณะนี้พวกเรากำลังรีบอพยพชาวเมืองออกไปด้านนอกครับ
แล้วที่ฉันสั่งนายไปก่อนหน้านี้ล่ะ จัดเตรียมทุกอย่างแล้วหรือยัง
ตอนนี้ผมได้จัดเตรียมเกี่ยวกับหน้าไม้ในการจัดการมังกรเป็นที่เรียบร้อย ที่เหลือไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ
โอเค ดีมาก ครั้งนี้ฉันจะไม่ยอมให้ใครเสียชีวิตโดยเด็ดขาด ไม่งั้นมันจะเป็นความอัปยศ
นั่นเหรอนักดาบในตำนาน ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะเป็นผู้หญิงน่ะ พูดจาให้มันระวังปากหน่อยสิเฮ้ย
ช่วงนี้เป็นเวลาหน้าสิ่วหน้าขวาน ทำไมคนพวกนี้ถึงยังอยู่ที่นี่กันล่ะ จัดการให้เรียบร้อย
มังกรมังกรมาแล้วหนีแล้ว เร็วเข้าทุกคนรีบหนีไปที่กำแพงตอนนี้หน้าไม้ได้ติดตั้งไปที่เรียบร้อยแล้วจะได้จัดการกับเหล่ามังกร หัวหน้าครับได้รับรายงานเป็นที่เรียบร้อยมังกรโจมตีในเมืองแล้วครับ
โอเค การรอจบลงเพียงเท่านี้จงเพลิดเพลินกับการแสดงซะพวกเราเตรียมตัว